ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่านี่คือการลงคลิปในวันสุดท้ายของปีนี้ไม่ใช่วันเสาร์ที่2ของเดือนมกราคม
ค่ะ
และนี่ไม่ใช่งานวันเด็กใดๆทั้งสิ้น เพราะนี่คือหนังหน้าโรงค่ะและก็ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่หนังหน้าโรง ให้แนะนำตัวทีละคนก่อน
ได้
พี่เรติน่าเนี่ยจะได้รู้จักน้องๆด้วย
สวัสดีค่ะ น้องพีทอายุ 12 ปีค่ะ อยู่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอยู่ม.1 ค่ะ ก็ตอนนี้เป็นมือเบสค่ะ
ว้าว
เลิศ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงจราลักษณ์เพชรพงพลชื่อเล่นชื่อน้องใบตองปัจจุบันอายุ 13 ปี เรียนอยู่ที่โรงเรียน Trail International School Bangkok รับหน้าที่เป็นนักร้องนำค่ะ
สวัสดีครับผมเจเจเป็นมือกลองครับอายุ 11 ปีอยู่โรงเรียนเลิศล่าครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบลิ่งค่ะ อายุ 16 ปีค่ะ จากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนี 2 ค่ะ ตอนนี้เป็นมือกีตาร์ค่ะ
น้องๆจากวงอะไรนะ
น้องๆจากวง
โมโนโคมค่ะ
โมโนโคมค่ะ โมโนโคมมาจากไหนอะไรยังไงความหมายของชื่อวงโมโนโคมคืออะไร แล้วแบบสังเกตเมื่อกี้ทุกคนอยู่คนละโรงเรียนหมดเลย
ใช่
รวมตัวกันได้ยังไงอ่ะ
ก็นะคะคือพวกเราอ่ะเล่นเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นของตัวเองเลยค่ะ แล้วทีเนี้ยคุณครูของพวกเราก็เลยชวนกันมาเล่นดนตรีรวมกันเลยค่ะ
อุ้ยจริงเหรอพี่สาวลำวงไหมครับประจำวงพี่เป็นได้นะ
พี่เต้นเก่งนะพี่ปุ๊กพี่เต้นเก่ง
อายุ15เกิดมาเป็นสาวลำวง
มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม
ไปเลยจ้ะ
สายเดียวกัน
เยี่ยม
ก็คือเป็นการรวมตัวกันแบบทุกคนก็ถนัดคนละอย่างสองอย่าง มารวมตัวกันตั้งวงว่าโมโนโคมแล้วมันเป็นมายังไงถึงได้กลายเป็นวงโมโนโคม
คือพวกเราก็คือรวมกันอยู่แล้วค่ะ แล้วทีเนี้ยคุณแม่หนูอะค่ะ ก็เลยส่งคลิปเข้าไปในแคมเปญของเปลี่ยนเพลินให้เป็น Proud ค่ะ แล้วก็ทีเนี้ยก็มีพี่ๆนะคะ ส่งคลิปกันเข้าไปเยอะมากเลยเป็นความสามารถต่างๆอะค่ะ เราก็ได้ชนะเลิศได้ไปทำเพลงกับพี่สแตมค่ะ
ก็คือง่ายๆเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ ดัชมิลล์ 4 in 1 จัดแคมเปญขึ้นมาเปลี่ยนเพลินให้เป็น Proud ให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าเด็กๆที่รวมตัวกันแล้วก็มีความสามารถส่งคลิปกันเข้าไป
ใช่
ซึ่งน้องๆเนี่ยคือได้รับรางวัลชนะเลิศ
ใช่ค่ะ
ในการแบบร่วมแคมเปญครั้งนี้ แล้วก็มีโอกาสได้ทำเพลงร่วมกับพี่สแตมเปลี่ยนเพลินให้เป็น
Proud
ให้เจเจอธิบายดีกว่า
ได้
ว่าเปลี่ยนเพลินให้เป็น proud คืออะไร แล้วเข้าจังหวะมาให้เจเจอธิบายดีกว่า
แกหลับ
มีแววตลกนะ
เปลี่ยนเพลินให้เป็น proud เป็นไงลูก
ถ้าเล่นดนตรีหรือ กิจกรรมต่างๆ เราต้องเล่นให้สนุกแล้วเต็มที่
ครับ
มานี่ได้มั้ง
คือสิ่งที่เราชอบอะค่ะ สิ่งที่เราทำอยู่ตลอดเนี่ยคือมันคือความเพลินคือความชอบของเรา การเปลี่ยนให้เป็น proud หมายถึงว่าเป็นการสร้างจุดเด่นของตัวเองค่ะ คือเราชอบสิ่งนี้เราก็ทำให้มันเป็นจุดเด่นของตัวเอง แล้วก็ทำให้เรา shine ขึ้นมาค่ะ
ใช่
เปลี่ยนเพลินให้เป็น proud
ถูกต้อง
เนาะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วแคมเปญนี้เป็นแคมเปญของ Dutch Mill 4 in 1
ถูกค่ะพี่เจ
อันนี้ต้องบอกเลยเป็นแคมเปญที่ดีมากๆ เพราะว่าผู้สนับสนุนแคมเปญนี้คือ Dutch Mill 4 in 1 ที่จัดทำแคมเปญนี้ขึ้นมาแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการเฟ้นหา น้องๆที่มีความสามารถเพื่อมาทำวง จนได้ทั้ง 4 คนมา
ใช่
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆหน่อยค่ะ
เมื่อกี้พูดถึงดัชมิล
พูดถึง Dutch Mill
เฮ้ย
เฮ้ย
ก่อนจะไปดู MV
ไม่คือเมื่อกี้หลังกล้องอ่ะทะเลาะกันเรื่องกินดัชมิล
ถูก
เพราะว่าพอดูชื่อแคมเปญปุ๊บเฮ้ยดัชมิลเป็นคนสนับสนุน
ใช่
ซึ่งเจมกับพีกอ่ะบอกนั่งคุยกันว่าดัชมิลเนี่ยเป็นอะไรที่ติดตู้เย็นมาตั้งนาน
ใช่จริงๆ
ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ก็ยังมีอยู่
กินอยู่ตลอด
แต่สิ่งที่สำคัญคือดัชมิลเนี่ยเขามีหลายรสหลายสี ก็เลยนั่งเถียงกันว่าใครชอบ
ใครชอบรสอะไร
เอาแบบว่าเป็นการแบบหลับตายกมือไหมหลับตายกมือว่าใครชอบสีอะไรบ้าง ใครชอบดื่มดัชมิลสีม่วงค่ะ อุ้ยอุ้ยแต่ฉันกรรมการอ่ะสีม่วงก็มี3ค่ะเอามือลงใครชอบดื่มดัชมิลสีส้มค่ะอุ้ยทุกคนลืมตา ทุกคนรู้ว่าสีอะไรชนะ
สีอะไรชนะ
สีส้ม
สี
แน่นอน
จริงเหรอ
เพราะว่าตอนซ้อมอะค่ะ แม่จะซื้อมาให้ตลอดแล้วสี่คนนี้ก็จะแย่งกันกินสีส้มตลอดจริง
จริงเหรอ
แล้วสุดท้ายก็จะเป็นของน้องเล็กเพราะว่าน้องเล็กงอแง
อ้าวเจเจ
ยังไง
เฮ้ยงอแงแย่งพี่ตลอดเลย
เดี๋ยวคนคอมเมนต์กันเข้ามาดีกว่าว่าใครชอบดื่มสีอะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะ
ดื่มก่อน
ขอแบบขอเติมพลังหน่อยได้ไหม
ได้
สีส้มไปเลย
ได้เลย
ตัวเองบอกแล้ว
หลอดอยู่ตรงนั้น
เนี่ยทะเลาะกันอีกแล้ว เสียงดูดแบบหนักแน่นมาก
ไม่เดี๋ยวนะ
เจเจเดี๋ยว
เจเจ
เจเอาไปเก็บไว้ไหนลูก
คือตอนอยู่ในกองอ่ะพี่น้องเขาก็กินหมดไปประมาณ 4-5 กล่องเป็นขวดก็กินหมด
จริงเหรอ
จริง
เธอล่าสุด
เติ้ลให้ใครอีกอะ
spoil น้อง
spoil น้องมาก
เจเจเติมเหรอลูก
เจเจลูก
หมดแล้วเหรออ่ะเดี๋ยว react ก่อนก็ได้เดี๋ยวได้ลง
ได้
เป็นไงร่วมงานพี่สแตมขอถามความรู้สึกนิดนึง
สนุกมาก
สนุกค่ะ
พี่สแตมใจดีไหม
ใจดี
ใจดีมากเลยค่ะ
หล่อมากเลยว่าตาย
พี่อะเคยเจอพี่สแตมพี่สแตมหล่อเนาะมีความแบบ gentleman สูงมากอะไรเงี้ยดูเขินจริงเราดูเขินจริงมาก
ไอดอลไอดอล
อีกคนนึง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 
พี่ต้อมคือใคร
พี่ต้องคือใคร
คือพระเอก
พี่ต้อมคือพระเอก MV
อยากดูแล้วว่า
เสียอาการหนักมาก
ถ้างั้นไปดู MV กันเลยดีกว่า ไป
ไปค่ะ
อ๋อนี่พี่ต้อมเหรอ
หนุ่มจื
อุ้ยหนุ่มจืดพราวรุ่นพี่สาวพราวเสน่ห์
ทิชาทิชา
พี่พราวครับ ช่วยฟังเพลงนี้หน่อยครับ
เอา
เอ้ย อ๋อ คือพยายามจะทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด
นี่ไงทุกคนก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ย คือในกิจกรรมเพลิน
ตายแล้วตายแล้วมีคนโดนตก
โอ้
เฮ้ย
ผู้ใด
ขอโทษนะแต่ว่าเรามีคนคุยแล้วอะ
ฮันมา
เอ้ยแต่เพลงแกเพราะดีนะ ไว้ถ้าได้ล้านวิวเมื่อไหร่พี่อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะ
ใช่ความหวังอ่ะ
มี challenge
มันต้องได้สิว่าล้านวิวอะ
ความหวัง
ไม่ขาดเลย
ล้านวิวพิชิตใจเปล่า เฮ้ย เอ้ ตะวันน้อย
เสียงใจนั้น สะท้อนคำดังให้เธอนั้นเดินตรงไป ไม่ต้องรอใคร เสียงจากโลกนี้ บอกมันไม่ดีไม่เลยไม่ได้อะไร บอกให้ต้องถอนใจแต่เธอรู้ดีกว่าใครทั้งนั้น ว่าสิ่งที่ทำนั้นเพื่ออะไร สักวันเธอที่เลือกเดิน จะเปลี่ยนคำว่าเพลินเป็นคราวใช่ไหม คนที่มันจะเพลินให้มันเพลินต่อไป คนที่มันจะพราวอยู่ยาวได้ไหมให้นกบินบนฟ้า ปลาไว้ต่อไปชีวิตมันมีเอาไว้เพื่อเธอ คนที่มันจะเพลินให้มันเพลินได้แล้ววันที่เธอได้พราวโลกก็คงจะเข้าใจ ขอให้เธอเชื่อสักก่อน ไม่มีใครเดือดร้อนก็ทำต่อไป เอาให้เพลิน
เออ เฮ้ยดีอ่ะมีที่พัก เหนื่อยนักก็พักก่อนมาแล้ว รอด
ว้าว
พี่สแตมมาจากเกาหลี
ร้องดีร้องดี
เพราะมาก เหมือนล้อมองจุนโฮ
คนที่มันจะเพลินให้
ใช่
คนที่มันจะพราว
ว้าว
ให้นกบินบนฟ้า
เฮ้ยจะล้านวิวแล้ว
มันมีเอาไว้เพื่อเธอ คน ถ้ามันจะเพลินให้มันเพลิน right now วันที่เธอได้พราวโลกก็คงจะเข้าใจขอให้เธอเชื่อสักก่อน ไม่มีใครเดือดร้อนก็ทำต่อไป เอา
เอา
งงมาก
เออ
คนที่มันจะเพลินให้มันเพลินต่อไป คนที่มันจะพราวอยู่ยาวๆได้ไหมให้นกบินบนฟ้า
อืม เพื่อตัวเอง
ฟ้าไว้ต่อไปชีวิตมันมีเอาไว้เพื่อเธอ
เอ้ยชอบอ่ะ
วันที่เธอได้พราวโลกก็คงจะเข้าใจ ขอให้เธอเชื่อสักก่อน
อืม
ไม่มีใครเดือดร้อนก็ทำต่อไป เอาให้เพลิน
ว้าว
คนที่มันจะเพลินให้มันเพลิน right now วันที่เธอได้พราวโลกก็คงจะเข้าใจ ขอให้เธอเชื่อสักก่อน ไม่มีใครเดือดร้อนก็ทำต่อไป เอาให้เพลิน
เลิศ เจ๋งมาก
เฮ้ย
โอ้ยดีอ่ะ
เพลินต่อไป
ใช่ค่ะ
คนที่มันจะพราวอยู่ยาวๆได้
อ๋อนี่คือที่เขาส่งเหรอ
ใช่ค่ะ
โว้
ชีวิตมันมีเอาไว้เพื่อเธอ คนที่มันจะเพลินให้มันเพลิน right now วันที่เธอได้พราวโลกก็คงจะเข้าใจ
เอาผู้ชนะมาเล่น
ใช่
เนี่ย
ดีจังเลยอ่ะ มันเป็นเพลงที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเพลงที่มีมูลค่าทางด้านความคิด คือแบบนึกออกไหมว่าบางทีอะเราโฟกัสว่าเราจะต้องเป็นเหมือนคนนู้น เป็นเหมือนคนนั้น เป็นเหมือนคนนี้เราต้องทำความฝันแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ในสิ่งที่มันแบบอาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ย เราก็แค่ทำตามในสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่เราสนุกกับมันอ่ะ แล้วทำมันออกมาได้ดีอ่ะ
สุดท้ายก็คือต้องทำเพื่อตัวเรา
ใช่
เอาที่เราแบบมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับมันได้อ่ะ
โอ้เออชอบชอบเก่งมากลูกเก่งมาก ดีมาก
ดีมากเลยอ่ะ
ดีดี
เหมือนเติมพลังใจ
ใช่แล้วก็ดีที่หาตัวเองเจอเร็ว คือด้วยความที่เลือกศิลปินมาเป็นพี่สแตมป์อะพี่สแตมป์เขามีความเป็นแบบ มีความเป็นไอดอลของเด็กๆหลายคนอยู่แล้วนึกออกใช่ปะ
เขาเก่งครบอะ
เขามีความอบอุ่นมีความแบบ gentleman อ่ะ
ชอบ dialogue มากเลยที่บอกว่าแบบให้ลองย้อนกลับไปดูนะคือตอนที่แบบใน MV มันย้อนอะเราอะไม่ได้โฟกัสตรงนี้แล้วนะคือเรากลับกลายเป็นว่าเรามี flashback ในหัวของตัวเองไว้ว่าแบบว่าเฮ้ยแล้วที่ผ่านมาที่แบบฉันทำ NUNGNARONG มาอะไรเงี้ย
ฉันทำเพื่อ
อะไรวะ
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยที่ไหนได้เฮ้ยเราทำแล้วเราสนุกนี่นะเราถึงทำมาถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยเฮ้ยมันก็คือการได้แบบกลับไปสำรวจตัวเองด้วยไปกับ MV อะไรเงี้ยดีจังเลย
สักท่อนได้ไหมอ่ะมา เรามาโชว์กันสดๆสักท่อนดีกว่า
คนถ้ามันจะเพลินให้มันเพลินต่อไป คนถ้ามันจะพราวดูยาวๆได้ไหมนกบินบนฟ้า แล้วไอต่อไปชีวิตมันมีเอาไว้เพื่อเธอ คนถ้ามันจะเพลินให้มันเพลิน right now วันที่เธอได้พราวแล้วก็คงจะเข้าใจขอให้เธอเชื่อสักก่อน
ขอให้เธอเชื่อสักก่อน
ร้อนก็ทำต่อไป เอาให้เพลิน
คนถ้ามันจะเพลินให้มันเพลินต่อไป คนถ้ามันจะพราวดูยาวๆได้ไหม
ได้
พี่ก็อยากฟังท่อนที่น้องร้องเดี่ยวด้วย
เพราะมีชีวิตเดียวเองใช่ไหม ปล่อยให้เราใช้ตามใจฝันได้หรือเปล่าถ้าคำว่าเพลินจะเปลี่ยนเป็นพราวคงต้องก้าวเดินไปตัดสินใจด้วยตัวเองไปกับเสียงเพลงแสงไฟ ไปกับเรื่องอะไรอะไรตามที่ใจปรารถนาให้ได้ลงแล้วลุกขึ้นมา ลองให้รู้ว่าชีวิตเป็นอย่างไร
ตอนมาแสดงตอนมาถ่าย MV ยากไหม
storyline เป็นยังไงมาทำอะไร
ไหนแบบเล่าให้ฟัง
อ่ะให้เจเจดีกว่าเจเจดีกว่าตอนมาถ่าย MV
เขาให้หนูมาทำอะไรลูก
ให้ไปถ่ายรูปแล้วก็มีเต้นด้วยฮะ
ยากไหม
ใส่แบบ
โอ้ทานตะวันทั้งวันเลย
อ่ะเห็นความฝันของทั้ง4คนชัดเจนอยากให้แบบเชิญชวนคนที่ยังแบบหาตัวเองไม่เจอหรือว่าคนที่แบบหาตัวเองเจอแล้วแต่ยังไม่มั่นใจอะไรเงี้ยเปลี่ยนเพลินให้เป็น proud ให้เชิญชวนเพื่อนๆทางบ้านนิดนึง
ก็สำหรับทุกคนนะคะที่แบบว่ามีความชอบของตัวเองอย่างเช่นชอบเล่นดนตรีชอบเล่นกีฬาชอบวาดรูปหรือชอบทำอะไรนะคะอยากให้ทุกคนนะคะสนุกกับมันให้เต็มที่แล้วค่ะแล้วคุณจะมีความสุขมากๆเลยค่ะ
ก็อย่าท้อกับความฝันนะคะฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะ
ก็สำหรับคนที่ยังไม่เจอความฝันของตัวเองนะคะมันไม่ใช่เรื่องผิดที่คนเรามันจะยังหาความฝันไม่เจอค่ะขอแค่เดินต่อไปเรื่อยๆตามเส้นทางของตัวเองที่ตัวเองได้ตั้งหวังไว้ค่ะสำหรับคนที่พบแล้วนะคะจงมั่นใจในความฝันของตัวเองค่ะแล้วก็ไปให้ถึงให้สุดๆเปลี่ยนเพลินให้เป็นพราวเลยค่ะ
ฉันให้น้องเป็น life coach ได้ไหมฟังแล้วรู้สึกเกิดแรง
นี่ก็คือตัวแทนจากกาญจนบุรีค่ะขอเชิญปรบมือกับมิสแกรนด์กาญจนบุรีด้วยเป็นการตอบคำถามที่ดีมากๆเลยพี่ณวัฒน์ปลื้มใจ
น้องโบลิ่ง
เจเจ
แล้ว
ไม่เอางี้ดีกว่าถ้างั้นอ่ะให้เจเจฝากติดตามผลงานกับฝากวงนิดนึงออนพีพีออนพีพี
ออนหน่อย
ให้มาติดตามผลงานติดตามวง
สามารถติดตามวงที่ YouTube Facebook Monocomb ครับ
ขออีกหนึ่งคำถามได้ไหม
ได้
ได้
เจเจตีกลองแต่อายุเท่าไหร่ครับอยากรู้อะ
7 ขวบครับ
หุย
แต่เขาบอกตั้งแต่3 ขวบ
จริงเหรอ
7 ขวบก็เลยได้เริ่มมาลองตีกลองจริงๆเนาะ
ใช่แล้วอยากตีหัวพี่ตอนนี้
ไม่ใช่
เป็นคนมีจังหวะ
ทุกคนเป็นคนมีจังหวะไม่งั้นเขาไม่เป็นนักดนตรีได้หรอกเติ้ลมึงบ้าเนี่ย
ชอบโดนเส้น
อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ฝากติดตามด้วยสำหรับเยาวชนกลุ่มนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นแบบน้องๆที่มีคุณภาพอีกหนึ่งวงเลยสำหรับวง Monocomb นั่นเองนะคะสนับสนุนเด็กไทยของเราค่ะสำหรับเด็กที่มีความสามารถแบบนี้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ขาดไม่ได้เลยนะขอขอบคุณทางดัชมิล 4 in 1 ด้วยที่จัดแคมเปญดีๆแบบนี้นะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ออกมาแสดงความสามารถนั่นเองเป็นพื้นที่ให้เด็กๆเนาะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ดูคลิปพวกเรานะคะวันนี้ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมไปติดตามผลงานน้องๆแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องพวกเราค่ะโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งค่ะวันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอให้มีความสุขวัน
คริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่